สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายกุ้งมาแล้ว มื้อนี้กะนำข่าวดีนะคะ ของซ้อแอนอรดีมาฝากค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแอนอรดีนะคะ กับรางวัลแคนนาคราชประจำปีนี้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะ อีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากๆในปีนี้ค่ะน้องแอนว่าซั่นเนาะค่ะนะ แอนก็ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการรางวัลแคนนาคราช ที่ได้เล็งเห็นและได้เมตตาสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติแคนนาคราช ผู้สร้างคุณประโยชน์ด้านศิลปวัฒนธรรมและสังคมให้กับแอนนะคะ ขอบคุณพี่ชายที่สนับสนุนและเมตตาค่ะ แอดทรงวุฒิพรกุณา สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ค่ะ นี่ก็คือข้อความที่น้องแอนอรดีเป็นผู้โพสต์ไว้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับแอนอรดีค่ะนะคะ กับรางวัลอันทรงเกียรติค่ะนะคะ ผู้ที่เขารับรางวัลแคนนาคราชนางสาวนิชนันอินทรสอนแอนอรดีค่ะ ยินดีมาด้วยนะที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะยายกุ้งกับน้ำข้าวดีมาฝากมาตอน FC ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ยายกุ้งนำเนื้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย